คือตอนนี้เนื่องจากว่าต้องบอกว่า use case 5G เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้ามาในเมืองไทยนะครับแล้วก็ use case ที่เห็นชัดเจนที่เป็น revenue เนี่ยตอนนี้เรามองเรื่องของ B2B เป็นหลักนะครับตัวรายได้ที่ตั้งเป้าเนี่ยตอนนี้ต้องขอเวลานิดนึงเพราะว่าเราต้องดูว่าต้องประมาณการว่า use case ที่เราจะใช้หรือจะเป็น product เป็น service ที่ออกไปเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับจริงๆอย่างที่ทางชูหัวได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็น smart factory smart industry นะครับ smart health ต่างๆพวกนี้แต่ละตัวเนี่ยเราต้องไปดู segment กลุ่มลูกค้าก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดมองในแง่ของ revenue model เนี่ยผมโฟกัสที่ตัว factory เป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของตัว business to business แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของตัว smart ต่างๆ ที่เป็น smart city ที่เราพูดกันถึงตรงนี้ revenue model เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า implementation ได้โดยที่ภาครัฐ investment ไม่ต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเรามอง smart city เนี่ยเราคงวิ่งเข้าไปถึงที่ภาครัฐแล้วบอกว่าถ้าเกิดเป็น smart city เนี่ยประชาชนได้ประโยชน์อะไร ภาครัฐได้ประโยชน์อะไร นะครับ indirect benefit คืออะไร productivity คืออะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น smart CCTV smart camera smart health เนี่ยนี่คือลดอัตราการสูญเสีย ลดอัตราเรื่องของ การกระทำผิด ต่างๆ พวกนี้นะครับก็เป็น indirect benefit ซึ่งตีเป็นตัวเงินอาจจะยาก แต่ว่า investment เนี่ยอาจจะมาจากภาครัฐ แต่ถ้าเกิดเป็น B2B business นะครับอย่างพวก smart factory พวกนี้นี่เรามองชัดเจนเลยว่าหลังจากที่ implement 5G ลงไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาได้ที่เรียกว่า productivity คืออะไรบ้าง เช่น cost saving นะครับ investment saving พนักงานลดลง ความสามารถในการผลิตได้สูงขึ้น ลด error ได้นะครับ ตัวนี้ เวลาเราคิด revenue model เนี่ยก็ต้องไป combine กับ existing factory เนี่ย เขามี cost เท่าไหร่ พอ investment 5G ลงไปแล้วเนี่ย investment เขาลดลงไหม saving ขนาดไหนนะครับ ถึงจะออกมาเป็นตัวงบประมาณตัวเงินได้ ต้องบอกว่าใน smart factory ทั้งหมดใน EEC เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกนอเราก็จะ MOU ร่วมกันนะครับแล้วก็ทางผู้อุตสาหกรรมเนี่ยเราจะเดินไปด้วยกันเพื่อจะไปคุยกับลูกค้านะครับแต่ว่า expect ว่า มูลค่าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ย ทุกๆทุกๆเจ้าแล้วก็ทุกโอเปอเรเตอร์ที่มองในมุมของตัว smart ต่างๆพวกนี้ ตัว use case ที่ชัดเจนเนี่ยยังมีไม่กี่ตัว แล้วก็ revenue model ยังไม่ชัดเจน เพราะว่ายกตัวอย่างพวก smart city เนี่ย revenue model เนี่ยมันอาจจะมองไม่ชัดเจนเพราะว่าไม่มีใครที่จะ pay more สำหรับsmart living แต่เป็นหน้าที่ของ government ถูกไหมครับที่จะ invest แต่ถ้าเกิดเป็นตัว B2B ตรงนี้อันนี้อาจจะมองเห็นชัด เราก็ต้องไปคำนวณว่า ปกติแล้วเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่มีคำถามบอกว่าแล้วมัน cost saving ไปเท่าไหร่ล่ะ สมมติ cost saving 20%นั่นหมายความว่า 5 ปีมันก็ return investment ถูกไหมครับ อันนี้ต้องไปนั่งดูอีกทีหนึ่งมันต้องคงต้องมี tailor made ในบางเรื่องนะครับ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ว่าพอดีเนี่ยเนื่องจากว่า Delta Telecom เนี่ยก็เป็นบริษัทของไต้หวัน นะครับ แล้วเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ก็เลยบอกเอาตัวนี้ไปเริ่มเป็นต้นแบบที่จะทำร่วมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำตัวเนี้ยพอ success เสร็จเราก็จะ distribute รูปแบบไปอยู่ที่อื่นด้วย